สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 28 เมษายน 2564 ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีจังหวัดไหนบ้างแล้ว ที่มีประกาศขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนห้ามออกจากบ้าน ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปถึงตี 4 นะครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้โควิดระบาดมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคเป็นอย่างมาก แต่ละพื้นที่ก็มีมาตรการในการที่จะ คุมเข้มงวด ป้องกันการแพร่ระบาด ป้องกันการติดเชื้อรายใหม่ ให้มากที่สุดนะครับ ซึ่ง วันนี้จะนำข้อมูลล่าสุดมาเล่าให้ฟัง มี 11 จังหวัดแล้วนะครับ ที่มีประกาศขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนห้ามออกนอกบ้านเวลากลางคืน ซึ่งการประกาศดังกล่าวไม่ใช่เคอร์ฟิวและไม่ใช่การล็อกดาวน์แต่ประการใดนะครับ แต่เป็นการเพิ่มความเข้มงวดให้ป้องกันโรคได้ดีขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจครับ ที่เขาได้รวบรวมข้อมูลนี้เมื่อเวลา 17:25 น.ของวันนี้ 28 เมษายน 64 นะครับ เราจะแนบลิงก์ข่าวนี้ของเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจไว้ที่คอมเมนต์แรกท่านสามารถอ่านดูได้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเวลาขอความร่วมมือในการ ไม่ให้พี่น้องประชาชนออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนนั้น แต่ละจังหวัดก็มีเวลาแตกต่างกันดังต่อไปนี้นะครับ จังหวัดนนทบุรีครับ 3 ทุ่มถึงตี 4นะครับ ห้ามออกนอกเคหสถานนะครับ ปทุมธานี 3 ทุ่มถึงตี 4 สุราษฎร์ธานี 4 ทุ่มถึงตี 4 สมุทรปราการ 3 ทุ่มถึงตี 4 สมุทรสาคร 5 ทุ่มถึงตี 4 นครนายก 5 ทุ่มถึงตี 4 สงขลา 4 ทุ่มถึงตี 4 ตรัง 4 ทุ่มถึงตี 3 บึงกาฬ 5 ทุ่มถึงตี 4 นครปฐม 5 ทุ่มถึงตี 4 อุบลราชธานี 5 ทุ่มถึงตี 4 นะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะ 28 เมษายน 64 เวลา 17:25 น.ท่านผู้ชมก็ติดตามข่าวเรื่อยๆนะครับ ในวันต่อๆไปก็อาจจะมีการอัปเดตข่าวสาร อาจจะมีจังหวัดอื่นๆ เพิ่มขึ้น ก็ได้ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ